สวัสดีค่ะ พี่พลอยบอกแล้วถ้ารถราคาแรงๆ ผ่อนแพงๆ ไม่จัดให้ลูกค้าคันนี้ผ่อนเบาๆ อยู่ที่ประมาณ หกพัน แค่นั้นเองลูกค้า Honda เอช อาร์ วี ลูกค้าคันนี้ปี สองพันสิบห้า เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ราคาผ่อนเบาๆ หกพัน เท่านั้นเองลูกค้าอ่ะลูกค้าอยากเห็นภายในไหม เดินเข้ามาดูได้เลย ตัวนี้แม็กเดิมโรงงานนะคะ อ่ะยังแม็กเดิมโรงงานทุกอย่างเลยอ่ะมา มาดูข้างในกัน อ่ะลูกค้าดูข้างในเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังสี สีดำ แล้วจะบอกว่าเป็นตัว push start ลูกค้าคันนี้ ระบบภายในอย่างดีมาก พวงมาลัย multifunction แต่จะบอกว่า รถสวยมาก คันนี้นี่เป็นตัวซันรูฟนะคะ ลูกค้าภายในสวยกว้าง ลูกค้าเหมาะสำหรับ อ่า ลูกค้าที่ต้องการเอาไปใช้ส่วนตัว เอาไปทำมาหากินก็ได้นะ คันนี้ยังทำได้อยู่ลูกค้า ข้างหลังก็กว้าง ข้างหลังกว้างมากลูกค้าอ้าวมาดูภายในข้างหลังกัน นี่เลย พี่พลอยจะบอกว่า ห้องผู้โดยสารกว้างขวางลูกค้า เบาะข้างหลัง กว้าง แล้วก็ข้างหลังที่วางของก็ได้เยอะ อ่า แนะนำ ใครอยากได้รถแบรนด์หลักที่ผ่อนเบาๆ ราคาสบายๆ ติดต่อพี่พลอยมาได้เลยค่ะ ที่นี่ Auto Master Bangna เท่านั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ